มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ย้อนประสบการณ์รักแรกของนนกุล ที่เริ่มต้นเร็วและจบเร็วค่ะ พระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์อยู่ในโหมด In Love กำลังศึกษาดูใจกับนางเอกสาวรุ่นพี่แอฟทักษอรนะคะ หลังได้ร่วมงานกัน จนเกิดเป็นความรู้สึกดีๆเรื่อยมา ทางนี้รายการ Club Friday Show ล่าสุดหนุ่มนนกุล ได้ไปร่วมพูดคุยแล้วก็ย้อนเล่าประสบการณ์รักแรกให้ฟังนะคะว่าตัวเองเป็นหนุ่ม introvert มากๆ ไม่ชอบอยู่กับคนเยอะๆ สามารถกินข้าวดูหนังคนเดียวได้ แต่เห็นแบบนี้เคยจีบสาวอยู่บ้าง ซึ่งไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะ พูดออกไปตรงๆมาก รักแรกก็ขอเขาเป็นแฟนง่ายๆ โดยเขียนที่ชายหาดว่าเป็นแฟนกันนะ จากนั้นก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ฝ่ายหญิงดู ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนั้นค่อนข้างเร็ว คุยกันหนึ่งสัปดาห์ขอคบเลย สุดท้ายความรักที่เริ่มต้นเร็วก็มักจะจบเร็ว ย้อนประสบการณ์รักแรกของนนกุลที่เริ่มเร็วแล้วก็จบเร็วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ